สวัสดีครับผมโอมนะครับ วันนี้ผมจะไปลองเล่นเกมคุณเป็นเกย์รึเปล่านะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เหมือนว่าเป็นแบบทดสอบให้เราลองเล่นนะครับ แล้วตอนหลังมันจะสรุปได้ว่าเราจะเป็นหรือไม่เป็นนะครับ จะไปลองเล่นด้วยกันนะครับ อ่า let's play ครับผม Is your index finger shorter than your ring finger แปลว่า นิ้วชี้คุณสั้นกว่านิ้วนางหรือเปล่านะครับ ของผมนิ้วนางยาวกว่านะ เพราะนิ้วนางผมยาวกว่า Which artist most likely on your playlist นะครับ ก็คือ นักร้องคนไหนที่มักจะอยู่ใน list เพลงของคุณนะครับ ผมก็มีตัวเลือกดังนี้นะฮะ อืม น่าจะเป็นบูโน่มานะอ่ะบูโน่มาป่ะ Can you do this อืม คนปกติใครมันจะไปทำได้วะ ทำไม่ได้โว้ย นบนะครับนบนบ Do you like reality ที วี ชอบ reality ที วี หรือเปล่านะ อืม มี not really I love it I will keep that information to myself นะ ผมก็ชอบมั่งไม่ชอบมั่งนะ ตอบเป็น not really ไปแล้วกัน ตอบมันๆเลย Pick a movie for movie night นะฮะ เราจะดูหนังเรื่องไหนในคืนนี้ดีนะครับ ก็มี The Lord นะฮะ มี West Side Story นะครับ โอ้โห เก่ามาก Star Wars Fight Club Magic Mike Fast and Furious นี่ถ้าผมตอบ Magic Mike ไปนี่ผมจะเป็นเกย์วะนะ แต่ไม่แต่ผมชอบดู Fight Club นะครับ ผมเลือก Fight Club นะครับ เท่ จบ Batman or Superman นะครับ แน่นอนครับ ต้อง Batman เลยครับ โอ้โห เท่ซะอย่าง จัดไป Batman When did you have first kiss นะครับผมเอ่อ younger than ten year สิบถึงสิบสาม สี่ถึงสิบหก สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ยี่สิบบวก อืม ผมจะว่ายังไงดี อืม ไม่รู้ว่าจะเรียกจูบแรกหรือเปล่านะ เพราะตอนเด็กๆเนี่ย ตอนผม อยู่ประถมเนี่ย ตอนประถมอะคือผมวิ่งเล่นกับเพื่อนนะ แล้วไปชนกับเพื่อนผู้หญิงแล้วปากแม่งโดนพอดีกันเลยอะเออ แล้วแบบคือชนล้มเลยนะ เออ แต่ตอนนั้นปากแม่งไม่โดน อย่างนี้เขาเรียก first kiss ป่าวะ ตอนนั้นมันก็ตอนประถมก็ช่วงเนี้ยสิบสิบสาม อะไรวะ คุณคิดว่านี่คือเป็น good dancer ใช่ไหม การเต้นที่ดีหรือเปล่า อืม ข้อแรกก็คือตอบ ฉันก็เต้นประมาณนี้แหละ ข้อที่สองฉันไม่ได้เต้นนะ ข้อที่สามนี่ผมเต้นดีที่สุด เอ่อ ข้อสี่นี้ประมาณว่าก็โอเค อืม ดูใหม่ ผมว่าก็โอเคนะฮาดี เออ ให้เลือกช็อกโกแลตที่อยู่ในนี้นะครับ อืมก็จะมี white chocolate milk chocolate butter hazelnut dark chocolate แล้วก็ mint chocolate นะครับอืม ผมชอบกิน mint chocolate นะเออ มันเย็นๆดีโจ๊ะ Can you read the number มีสิบ สิบสอง ยี่สิบหก มันจะมองเป็นยี่สิบหกได้ไงวะ ก็ต้องสิบสิเออ เอาสิบ เอาคำนวณไปแล้วครับ เย้ ผมไม่ได้เป็นเกย์นะครับผมเป็นผู้ชายนะครับผม ก็สนุกดีนะฮะก็เล่นเพลินๆนะครับมันมีรูปมีอะไรให้ดูให้อ่านก็แปลกดีนะครับ ลองไปเล่นกันได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ